วันนี้นะคะผึ้งจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมญี่ปุ่นทานกันค่ะ นั่นก็คือวาราบิโมจิ แต่ผึ้งจะใส่เผือกลงไปด้วย ก็จะกลายเป็นวาราบิโมจิเผือก แป้งเหนียวนุ่มเด้งดึงมากๆ ยิ่งได้ทานคู่กับตัวผงเผือกเข้ากันดีมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลย เรามาทำตัวน้ำเชื่อมกันก่อน ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่า คนผสมให้ละลายแล้วก็นำไปตั้งไฟ พอเดือดให้จับเวลาในการต้มต่ออีก ห้า นาที พอครบเวลาให้ปิดไฟ ยกลงมาได้เลย จะได้ออกมาเป็นน้ำเชื่อมไว้ทานคู่กับตัวขนม เรามาทำตัวแป้งกัน วันนี้นะคะ ผึ้งใช้แป้งมันสำปะหลังหมีคู่ดาว แป้งตัวนี้นะคะ เป็นเกรดส่งออกผึ้งใช้บ่อยมาก น้ำหนัก หนึ่งถุงอยู่ที่ หนึ่ง กิโลกรัม เนื้อแป้งจะขาวละเอียด เวลาเรานำไปทำขนม แป้งจะเหนียวนานแล้วก็เงาใส ชั่งน้ำหนักมาที่ สองร้อย กรัม ใส่แป้งมันลงไป ตามด้วยแป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย ผงเผือก แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ละลายแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อน นำไปตั้งไฟเพื่อทำการกวนแป้ง ใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆ จนตัวแป้งมันจับตัว แบบนี้นะคะเราจะกวนจากที่เป็นสีขาวขุ่นแบบนี้ ให้มันกลายเป็นสีใส เนื้อแป้งเหนียวเหนบหนับแบบนี้เลยนะคะ ตัวแป้งจะมีส่วนผสมของเผือกด้วย จะเป็นสีอ่อนแบบนี้ ปิดไฟได้เลย จากนั้นนะคะ นำไปหยอดใส่ถ้วย วันนี้ผึ้งใช้ถ้วยขนาดหนึ่งออน เป็นขนาดพอดีคำ ใส่ให้เต็มถ้วย แล้วก็นำไปแช่เย็นสัก สิบห้า นาทีให้แป้งเซ็ตตัวเมื่อแช่เย็นเสร็จแล้วก็นำออกมาเอาผงเผือกใส่ลงไปบนหน้าขนม จากนั้นก็เคาะให้ผงเผือกกระจายตัวให้ทั่วถ้วย ตกแต่งด้วยดอกไม้ ตรงกลางที่เป็นสีน้ำตาลนั่นคือน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็บรรจุใส่กล่อง หนึ่งกล่องนะคะ อยู่ที่หกชิ้น หรือว่า ห้าชิ้นก็ได้นะคะ เราจะทานคู่กับตัวน้ำเชื่อมแบบนี้ จัดใส่กล่องคู่กับตัวน้ำเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมวาราบิโมจิเผือกของผึ้ง ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแป้งวาราบิโมจิ ด้านบนผึ้งก็จะใส่ผงเผือกนะคะ เข้ากันดีมากๆ หน้าตาก็จะเด้งดึงแบบนี้ ทานคู่กับตัวน้ำเชื่อมยิ่งอร่อยมากๆ แป้งมีความหอมเผือก เหนียวเหนบหนับนะคะ แล้วก็ทานคู่กับตัวผงเผือกแล้วก็ราดน้ำเชื่อม อร่อยมากๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายเผื่อเป็นไอเดียในการสร้างอาชีพได้เลยนะคะ